ลิ้นหมูแซ่บๆค่ะคุณผู้ชม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด รสเด็ดมากๆเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะทำลิ้นหมูนะคะ ต้มจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆเลย ลิ้นหมูซื้อมาจากแมคโครนะคะเมย์ก็จะมาล้างเกลือให้เขาสะอาดนะคะ เนี่ยค่ะ เอาเกลือเม็ดเนี่ยแหละค่ะ หรือใครไม่มีก็ใช้เกลือป่นก็ได้ คลุกนะคะคลุกเขาก่อน เห็นไหมความลื่นอะไรก็จะหมดไปละ จากนั้นก็ล้างน้ำนะคะ ให้สะอาดเลย เอาเกลือออก เรากินเองนะทำให้สะอาดนี้ก็จะไม่มีกลิ่นคาวคุณผู้ชมล้างให้สะอาด แล้วก็ เทคนิคการต้มดีๆก็จะอร่อยค่ะ โอเค ค่ะ แล้วก็ตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำแค่คิดว่าพอท่วมลิ้นหมูนะคะ เมย์ใส่เกลือเม็ดลงไป ใส่เครื่องต้มยำนะคะ ใส่มะขามเปียก ใส่กระเทียม ใส่หอม ใส่ข่า ใส่ตะไคร้นะคะ แล้วก็ใส่พริกทุบ พริกแดงเนาะ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ เมย์จะใส่ผงชูรสนะคะ ใครไม่กินไม่ต้องใส่นะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ ลิ้นหมูนะคะ แต่ว่าเรารอให้เขาเดือดก่อนเนาะเมย์ขอปิดฝาไว้ก่อนนะ ค่ะพอน้ำเราเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่ลิ้นหมูลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม กดเขาให้จมๆนะคะ ต้มแบบนี้หอมอร่อยค่ะคุณผู้ชมลิ้นหมูอะ ใครที่เบื่อสไตล์ต้มพะโล้นะคะ แบบนี้หอมกลิ่นต้มยำอร่อยมากๆ ทีนี้นะคะเมย์ก็จะต้มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมโดยใช้หม้อแรงดันนะคะ โอเค จากนั้นเดี๋ยวพอครบเวลาเรามาดูกันค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการขั้นตอนการเตรียมน้ำจิ้มนะคะ สำหรับทำจิ้มลิ้นอร่อยๆของเรา เมย์ใส่กระเทียมเป็นกระเทียมจีนกลีบใหญ่นะคะ3 กลีบ ใส่รากผักชีค่ะ 2 รากนะคะ เล็กๆ มันก็ใส่พริกนะคะ ใช้เป็นพริกเขียวแดงนะวันนี้ เราก็จะใส่น้ำกระเทียมดองด้วยค่ะ อันนี้เป็นโถปั่นนะคะคุณผู้ชม ใส่น้ำกระเทียมดอง ใส่น้ำมะนาวนะคะ ใส่มะนาวไป3ช้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา3ช้อนเหมือนกันค่ะ ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ใครไม่กินไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลปี๊บเนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปปั่นเขานะคะคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากปั่นนะคะ ชอบแบบหยาบๆหน่อยก็จะใช้โขกก็ได้ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะคะ นี่เลยเราก็จะได้น้ำจิ้ม ลิ้นหมูแซ่บๆของเราค่ะคุณผู้ชม ชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เนี่ยเขาก็จะพอดีเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราชอบให้ละเอียดก็จะปั่นนานกว่านี้ก็ได้ค่ะ โอเค ได้น้ำจิ้มแล้วเราก็ไปดูหมูกันเลยค่ะ โอ้ลิ้นหมูเราก็ สุกได้ที่เลยนะคะ น้ำก็จะงวดแห้งพอดีค่ะ เราไปหั่นกันเลยค่ะ หอมมากๆค่ะคุณผู้ชมหอมเครื่องต้มยำนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลย สูตรนี้ค่ะคุณผู้ชมจะอร่อยแล้วก็แซ่บมากๆไม่เลี่ยนนะคะ ถึงจะเป็นลิ้นหมูแต่ก็ไม่เลี่ยน แล้วก็พักใส่จานไว้ก่อน เปื่อยยุ่ยดีจังเลยค่ะแม่ต้มครึ่งชั่วโมงนะคะคุณผู้ชมในหม้อแรงดัน นะคะลิ้นเปื่อยเลย นี่ค่ะคุณผู้ชมลิ้นหมูจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะ น้ำจิ้มเนี่ยรับรองแซ่บมากไม่เลี่ยนค่ะคุณผู้ชม ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอ๋ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ